หกราศีที่ในช่วง หก เดือนนี้นะฮะคุณไม่ควรที่จะนั่งรุ้นเลขรางวัลในขณะกำลังจะออกเลยนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่ถูกเรียกง่ายๆก็คือว่าห้ามรุ้นในเวลาที่หวยออกนั่นเองเพราะจะโดนกินนะฮะต้องระมัดระวังด้วยนะครับท่านที่เกิดในหกราศีนั้นเป็นราศีของคุณหรือเปล่าอยากทราบแล้วใช่ไหมครับอยากทราบแล้วฝากกดติดตามก่อนเลยครับและฝากกดแชร์ด้วยนะครับท่านเกิดในราศีอะไรปกตินั่งรุ้นหรือเปล่านะฮะพิมพ์เม้นต์มาบอกกี่คอนเฟิร์มด้วยนะครับตรงนี้เป็นเคล็ดง่ายๆที่จะเสริมดวงให้กับท่านนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการนั่งรุ้นไม่นั่งรุ้นเนี่ยสังเกตไหมบางคนเนี่ยใจจดใจจ่ออยากได้แต่มักไม่ได้บางคนไม่อยากได้กลับได้บางคนอยากได้มากๆแห้วตลอดเลยหวังสิ่งใดไม่เคยสมหวังบางคนไม่หวังกลับสมหวังเป็นอย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นในช่วงหกเดือนนี้นะครับท่านที่อยู่ในหกราศีนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านปรารถนาลุ้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จต้องเฉยๆไม่ปรารถนารอให้ผ่านไปแล้วห้าทีสิบนาทีแล้วค่อยมานั่งรุ้นนะครับคุณเองจะมีเกณฑ์มีโชคมากขึ้นนี่เป็นเคล็ดลับที่มอบให้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฝากติดตามด้วยกันละกันเอาล่ะหกราศีที่ห้ามนั่งลุ้นเวลาหวยออกเพราะจะถูกกินนั่นก็คือชาวราศีมิถุนชาวราศีสิงห์ชาวราศีกันชาวราศีธนูชาวราศีกุมและชาวราศีมีนนะครับเน้นอีกครั้งหนึ่งฮะมิถุนสิงห์กันธนูกุมมีนหกราศีนี้ห้ามรุ้นเวลาหวยออกเพราะจะถูกกินนี่เป็นวิธีเสริมดวงอย่างง่ายๆเลยครับแต่ถ้าท่านใดอยากจะเสริมดวงมากกว่านี้แล้วนะก็นะครับผมขอแนะนำกำไร kritconfirm ของผมเลยนะครับที่เรียกได้ว่าอุดมไปด้วยมูเตรูอย่างเต็มขั้นออกแบบอย่างดีครับเพื่อความปังและผ่านพ้นอุปสรรคทุกดวงชะตาดวงแตกดวงร้าวดวงตกมีกำไรของผมติดตัวนะครับท่านก็สบายใจได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวกดสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์คำว่าสนใจในข้อความkritconfirmจะเข้าไปตอบและส่งรายละเอียดให้นะครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ